ขอบคุณมากครับ น่าชื่นใจจริงๆเลย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับ จากบ้านโตโต้ธนเดชนะครับผม แม่กาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณคุณแม่เล็กนะครับ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอเวลาตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ อาจจะวันสองวันในการรับมาลัยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ อะไรนะเมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะ ใครทำงาน <laughs> ทำงานเหรอไม่ต้องทำแล้ว ขอบคุณครับ คุณแม่จากโคราชนะครับผมขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ เห็นไหมมาจากหลากหลายสถานที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับแม่ แม่จากกาฬสินธุ์เลยนะครับผม ต่อแถวกันมาเหมือนจะทำอะไรสักอย่างเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับ ก็ต้องบอกว่า บอกแฟนๆอาจจะแถวนี้ที่แบบว่าไม่เคยเห็นบอกว่าอันนี้เหมือนขอบคุณมากเลยครับ เสียงดีมากเลย อันนี้เหมือนจะเป็นธรรมเนียมของแฟนคลับบ้านเราเนาะไปไหนก็จะมีน้ำใจนะครับ มาให้กันตลอดขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับของฝากด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ โอ้จากกาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณป้าจิตนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ คุณพี่แก้วนะครับผม อ๋ออะไรครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ อันนี้จากแม่ขวัญอุดรนะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ นี่คุณแม่มาจากสุรินทร์อยู่มาวันนี้มาหาแม่ถึงที่เลยนะครับผม ขอบคุณแม่มากๆครับ คุณแม่ดาวจุงนะครับ ผมฝากมา ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับ แฟนคลับโต้ก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้เสมอครับจะคิดอะไรมาให้ใหม่ๆน่ารักน่ารักขอบคุณมากขอบคุณป้าหน่อย อันนี้บอกว่าไม่ได้ใหม่แต่อร่อยขอบคุณมากครับป้าหน่อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสงสัยว่าขากลับน่าจะต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มแล้วมั้งครับเนี่ย ขอบคุณมากเลยครับ ด้านหลังไม่ต้องเงียบส่งเสียงได้นะฮะ <laughs> ขอบคุณคุณแม่นะครับคุณยายแอลนะครับคุณยายแอลจากสุรินทร์เลยนะครับผมขอบคุณยายนะครับผม ขอบคุณแม่แป๊กนะครับ
ไอ้แมวไปไหนแล้วแมว
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เราลืมถอดอากาศว่ะขอนิดนึง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าคนจำไม่ได้
ขอบคุณมากเลยครับผม
อาจจะตาย ถ่ายรูป
ขอบคุณย่าต่ายนะครับอันนี้หลักๆเรามาจากกรุงเทพกันเยอะเหมือนกันเนาะขอบคุณมากๆเลยครับ ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ ได้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแฟนๆของโต้หน่อย ครับ โอ้ขอบคุณครับ หนูตัวเล็กเดินมากระซิบข้างหูบอกว่าพี่โต้น่ารักจังน้องบอก ถ่ายรูป